สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสำบายดี ยามเช้า ยามเช้าก็ลุกแต่เช้าแต่เช้ากำลัง เตรียมอาหารสิลงจำหันเนาะ อาหารมื้อนี้ได้อาหารดีอาหารเลิศ อาหารดีอาหารเลิศอาหารชั้นสูง สวัสดีพี่น้องชาวไทยเด้อสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเฮา ป้าเม้าใส่เฮียบห้อยแล้วเพราะว่าอยู่ผู้เดียวเนาะ แล้วก็ บ่มีผู้ซอยอันเด้ ใส่เครื่องปรุงก็สิมีพริก ผงนัวหน่อยๆข้าวคั่วนะลาบไข่มดแดงวันนี้ ป้าเม้าคือเสียงเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ อันนี้หอมที่หั่นไว้ หอมแดง ไข่มดแดงนี่เป็นอาหารชั้นสูง ไปขายอยู่ใน ห้างในหยังก็สิแพงมันหากินยาก มันอันน่ะเด้ ผู้แหย่บ่เป็นก็บ่เป็น นี่นะคนทั่วละ เบิ่งสิซีมเบิ่งเนาะพอดีแล้วบ่ ลองชิมดูก่อน แซ่บเลยพี่น้อง รสชาติอร่อยแล้วพอดีแล้วเนาะแล้วก็ สิโหยหน้าด้วย เดี๋ยวไปตักใส่หม้อก่อนเนาะ ก็ตามด้วยสะระแหน่ เสร็จเรียบร้อย อยากสีมันมืดจังหน่อยเนาะ โอ้ยเป็นตาแสบตานัวแท้เนาะ มวยในลูก
ตลบัด
ตีข้อง
เอาเขาใช้
เอาตีลูกดิ
สาธุสา เปตนังอนุโมทามิ
กายเยนะวาจา
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสังคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส
หลายคน
ยับไปนี่วัน
กับข้าวกับข้าว
อยู่คนว่า
ค่ะพี่น้องเบิดทุกคนที่เขา
สบายดีพี่น้องกินข้าววัด
กินข้าวสามัคคีเด้อ เอามา กิน มาข้าว
เอามา กินปลาทู
เป็นอะไรก่อนกระป๋อง แยมพันมาจิ้มก่อน
นั่นมาแล้ว โดนยากขนมแท้ๆบาทนี่ หมอนมาแล้ว อ้าวโดนแท้ๆบาทนี่
เสือมาเลย
นักเลงมา
เลงมาเลย
เออ
ก้อยไข่หมูแดง ก้อยกระป๋อม
พออ้อมคือบ่กิน
มาพอ
แล้ว
อืม
นี่ก้อยกระป๋อมคือพวกขามีมาอยู่ใกล้
บ้านนี้ได้ไปจับเอาได้ตัวเล่นอยู่ไสพอ ว่าสิมาโพดที่เดินวัดดีใจเอาเงินให้20,000กีบเจ้าของคนมานำเอา
เออ เออ
เอาเงินมาส่งบ่ยาบ่เอาไปซื้อขนมกินเด้อล่ะเด้อผมได้เงินให้คุณซองพัน10คนบริษัทพันกลับเมื่อคนนึงเห็นพอออกก็สงสัยเอาพอออกนี่คือหน้ามือแท้เข้ามาวัดเห็นเพิ่นยางไว้อยู่ไปจับเอาเล่นอยู่พุ่น
โอ้ได้แล่น
มันเด็กหน่อยเป็นแถวมายักคู่ เล่นบ่อยแต่ว่าบ่แม่นลูกไปรับ
แม่นผู้ดี
มื้อนี้บวชครบแล้วครบ3คืน
3 มื้อ 3 คืน
3 มื้อ 3 คืนแล้วก็สิซิกเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปไรอะ สู้4 มื้อบ่ได้
ได้3คืน จั่วกับตัน
สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเม รยามัสสะปะมา ทัฏฐานา เวระมณีโส ภาควาทานะปรมัตถป
เออมาได้รถได้หันรถได้หันได้
อิติสิโสภาควาสัพพทุกสัพพ
มาแม่มาแม่
โลกสัพพไข่สัพพทั้งปวงทั้ง
มา หน่อย
มวลขอเจ็บขอตีขอเป็นขอตายขอเสียตกสนามให้มันไหลตกเสือไฟให้มันไหม้ต่อไปให้ได้
โดย
มักคำปรารถนาปรารถนาสิ่งใดเสียงสิ่งใหม่ให้ได้สิ่งนั้นเด้อล่ะเด้อ เจริญพรบัดนี้ ไปไป
เก็บเอาผ้าเมื่อสักอยู่เพื่อน เยียบห้อยบัดนี้
เลยเอามากิน
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
จอบด้วย
จิมาไปเลย
มีดีมีสัวเนาะไอ้นี่เนาะ
ซิกเป็นทีเหียบห้อย
สบายดีเนาะพี่น้องสบายดี
ยาผู้บ่มีจ
สบายดีแม่หักเนาะ ยินข่าวป้าเมาว่าเพิ่นสิได้ บ่ได้บ่
ได้อยู่
เออ มันบ่ฮู้ว่าซ้ำเพิ่นก็
แม่นเพิ่นบ่บอก ยังบ่ทันได้อันน่ะดอกบ่แล้วมื้ออื่นสาวแพงสิพาไป
น้ำนี่ก็เป็น
ไป
ท่านใดท่านกินได้มีแบบหนึ่งแบบขาวๆน่ะ
แม่หักเพิ่น
เอาน้อยเลย
มีอันน่ะ จังสิถาเอาลงมาพร้อมกัน เพิ่นกองผ้าป่า
มันแซ่บเหลือเกินตีนี่นะ
เพิ่นให้มาร่วมกองผ้าป่า500 บาท แต่ว่าบ่ทันเอาลงมาเนาะ ที่เสียงอ้วนๆน่ะ ที่เสียงอ้วนๆน่ะอ้นน้ำผู้เดียวนี่ ก็โพดได้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีแม่เพิ่นสบายดีเพิ่นได้นะสบายคือกล้องนะลูก
สบายดีดูลูก
สบายดีได้แม่
โอ้ยบ่น่าหักเลยแม่น้อยเบิ่งแล้วนี่
สบายดีพี่น้องว่าสิ
แม่น้อยเอ้ยเบิ่งดูลูกเจ้านี่
กินอันนี้เลยสิ
เบิ่งดูลูกเจ้านี่จะแม่นดื้อโพด
สบายดีแม่ลูกมาพอจับให้ มาพอจับให้กันลูก
อย่าครูสาวบวชนำเด้อ ดื้อโพด บวชเนาะ
แม่น้อยเอ้ยเบิ่งดูลูกเจ้านี่โพดโพ คุ้มซอยไปเลยบ่
ลูกเต้และลูกขึ้นตีนม
บ่หาม
ตาสีเสื้อขึ้นลูกขึ้นตีนม
งามคุ้มซอยบ่
ปฏิแต่ลืมบ่ได้นม
ไปบุญในไหนหัวก็โลโล
ลืมบ่ได้นมใส่
แม่น้อยเอ้ยเบิ่งเด้อนี่ลูกเจ้านี่
แห่มึงไฟละ
น้อยเบิ่งแน่จะแม่นว่าดื้อ แม่ครัวคือลงมาแต่เช้าแท้มื้อนี้
สบายดีพี่น้องมาตัดแจงแต่เช้าพี่น้องเขามาขัวพริกขัวข้าวคั่ว
มาเตรียมมื้อนี้
เตรียมเมียน
ข้าวคั่วหมักพริกต้องเฮ็ดแต่มื้อนี้เนาะ
แม่น จะแม่นเป็นคนผ่าคนมี
เจ้ากระตาลงมาให้เฮาแล้ว ลงมาจังหันเนาะมื้อนี้แล้วก็ ครบ3มื้อกับตันกระซึกมื้อนี้เนาะ ปฏิบัติ3มื้อ
ไอ้กลางคืนก็จักเป็นไผลงมาเอาป้าโตเต็มแผ่นดิน
หมกม่วงนะเขาจะเอาไปกวน
กลางคืนเขาลงมาเอาได้กลางคืน ตอนตี 4ไปไงโป้เอากระทังมาไก่ใส่รถเข็นลงมาเอา
โอ้ทั้งใหญ่พู
เออ
ป้า
ถังแดงๆใหญ่ๆนะใส่รถเข็นมา เอาไปเอกม่วงแผ่น
ป้าดอกม่วงดอกอันน่ะสมงามแท้ดอกคูณน่ะ ไปใต้อยากได้หลายๆกกเนาะ นี่กกน่ะก็มีกระโดนก็มีได้วัดนี่ อยู่ทั้งเนื้อวัดก็มีเด้อกระโดนน่ะพยากินน่ะ อ่ะบอกกลับก็ขึ้นเมื่อเฮือนก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าเมาสิไปเอากระตากระบุงก่อน ทางอะไรเก็บหมักม่วง ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะทั้ง FC ทุกคนเนาะที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใจบุญทุกคนเนาะพี่ป้าน้าอาทั้ง พ่อตู้กับหลาน เอื้อยอ้ายเนาะผู้อยู่ USA เนาะ หรือว่าอยู่เยอรมันอยู่ฝรั่ง อยู่แคนาดาอยู่เกาหลีเนาะอยู่ไซกะ แล้วแต่เนาะทั่วโลกเขาเลยที่ติดตามที่เขาชม แล้วก็ซอยเรือ
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน
คอยบุญคำนำสู้เบิดสุขุสุคนเนาะ
ลงมาอันจากหันเลยเก็บมังม่วง
ยังคือเห็ดยังยายไว้อยู่นะ
ยัง
มันมีหมดแล้วบ่ท่านเหอะวะ
เออหือยังบ่ได้
อุ้มอุ้มอุ้มคือเป้ากระต่ายเอื้อยแน่นั่ง อยู่เทิงนะ ทั้งกระตาทั้งติ๊บข่าวแหละทั้งหมอแหละ หมักม่วงนี่เก็บทุกมื้อเก็บทุกวันกับโบเบิร์ดมันดกเอเลียรอ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่
เจ็บแอวเห็นเลยผมลงเนาะ สบายดีพี่น้องเก็บมังม่วงเด้อ
ได้เต็มตาเลยเอาเมื่อหยัดโบกบ่
หลายเติบ
ห้าวผัดบ่มักกินสางเป็น
เก็บเมื่อไว้ให้ร้านโบง
แมน
หยัดโบง
กับผิวเนาะ
ว่า
นี่นะ
วันก็เบิดซ้ำหน่วยหยัดโบง
ขอบใจหลายๆนี่นี่นี่ยิงหน่วยนี่นี่หน่วยนี่งามอยู่ได้อวะ
สวัสดี
หรือมันแตกบ่นะ
แล้วมันแตก
โอ้ยแตกหยัดโบกบ่นะเขาไปกวน ล่างกวน ถ้าเจ้าอยากได้นะ3 ทุ่มจะลงมาแล้ว4 ทุ่มเมื่อคืนนี่ ป้าขับทีบเท่าถาดว่าเท่าถาดมายัง
เข้ามาเก็บก่อนเขาแล้วแต่เสาเนาะ
มาแต่เด็กพุ่น ลุงโป้มาเอาแต่เด็กพุ่น เอาคลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ลงมาตอนเด็กตอน
เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะขอให้ทุกคนสุขดีมีความสุขสบายดี